สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของทนายสมเกียรติโรจนวรกมลได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ มี FC ส่งข้อความมาบอกว่ามีการทะเลาะกันของคนที่ผมรู้จัก ก็คงต้องเป็นเรื่องของเขาล่ะครับ ไม่รู้จะตอบจะอธิบาย ยังไงว่า ผมไม่เกี่ยว และค่อยบอกเจ้าแล้วเบื่อเซ็ง อย่ามาโยงชื่อผม เข้าไป ในความไม่เข้าใจอะไรของใครเลยครับ สรุป นอนนาไปเคลียร์กันเอาเองนะครับ สาธุ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าใช่ค่ะโตๆกันแล้วต้องคิดเองว่าอะไรควรไม่ควรต้องใช้สติและรอยยิ้มจึงจะมีความสุขถัดมานะครับบอกว่า อ้าว มันเกี่ยวอะไรกับคุณทนายล่ะคะ ขี้ไม่ออกเยี่ยวไม่ออกก็บอกทนาย จะไหวเหรอคะ มีปัญหากันก็แก้ไขปัญหาเองดีครับถ้าเป็นคดีจะจ้างทนายค่อยว่ากันไปเนาะท่านถัดมานะครับบอกว่ารักและศรัทธาในตัวทนายสมเกียรติตลอดมาจ้าถัดมานะครับบอกว่า มากคนมากกลุ่มมากใจมากปัญหาปวดหัวค่ะท่านทนายถัดมานะครับบอกว่า ดูอยู่ห่างๆแบบห่วงๆเนาะท่านทนายนอนนาดีแล้วค่ะ ป้านอนสวนถัดมานะครับบอกว่านี่ไงถึงบอกว่าไม่รักกันไม่เป็นไรแค่อย่าทำร้ายกันก็พอเนาะ สร้างอะไรก็ได้นะ YouTube แต่อย่าสร้างคอนเทนต์บาปเพราะวาจาน่ากลัวนะ พูดอะไรทำอะไรอย่าให้คนที่รักเราและศรัทธา เราน่ะเดือดร้อนท่านทนายทำดีแล้วอย่าไปยุ่งกับเขาเลยห้ามไม่ฟังถัดมานะครับบอกว่า ทุกความสุขนั้นเกิดด้วยใจที่ปล่อยวาง หากใจเรายังยึดติด กับเหตุ แห่งทุกข์ที่ผ่านมา แล้ว เราจะเอาแรงที่ไหน ในการเริ่มต้นหนทางใหม่ เพียงเรามองสิ่งที่ผิดพลาดที่ผ่านมา ให้เห็นเป็นครูคอยเตือนสติตนเสมอ จากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนมีผู้ใช้ Facebook ได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ รบกวนปรึกษาเจ๊หลัน และทีมงานทนายตั้ม ถึงในกรณีที่คุณอัจฉริยะพูดในไลฟ์สดว่าจะฟ้องน้าต่ายน้าแต่ ที่มาพูดถึงสาวิตรีมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง มีความน่าห่วงตรงไหนต่อคดีน้องชมพู่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ ซึ่งภายหลังนะครับ ก็มีแอดมินมาตอบไว้ว่า ผลโดยตรงต่อคดีไม่มีค่ะ แต่ ตรงต่อเจ้าตัวน้าๆทั้งสองคนคงมี แต่ไม่น่าจะเป็นการฟ้องตรง แต่ไปแจ้งความดำเนินคดีในข้อหาหมิ่นประมาท ต้องไปฟังว่าน้าทั้งสองพูดถึง สาวิตรีอย่างไร ถัดมานะครับบอกว่า หนูก็เป็นห่วงทั้งสองเหมือนกันค่ะพี่มุกดา ถัดมานะครับบอกว่า นั่นสิน้องเจนนี่ ถัดมานะครับบอกว่าหนูก็ห่วงน้าๆทั้งสองคนเหมือนกัน ถัดมานะครับบอกว่าที่ฟังมาตัวสาเองนะคะ ที่ด่าน้าทั้งสองและน้าออกมาตอบ ตัวอย่างที่เห็นคือข่มขู่ที่น้าตอนั่งไลฟ์ อยู่ในรถ ที่ใกล้ๆสำนักงานอัยการ เธอก็ขู่ว่า อยู่ในเขตอำนาจศาล ฟังแล้วงง เขาไม่ได้พูดหมิ่นศาลและไม่ได้อยู่ในเขตห่วงห้ามด้วย เดี๋ยวนี้น่ะในห้องพิจารณายังอนุญาตให้นำโทรศัพท์เข้าไปได้ แค่ให้ปิดเสียง มันเป็นการโต้เถียงกัน ด้วยเรื่องส่วนตัวระหว่างพี่น้องมากกว่า ถัดมานะครับบอกว่า ต้องให้น้องๆฟ้องกลับ มีทั้งขู่ทั้งด่า ถัดมานะครับบอกว่า บางทีน่ะอาจจะไม่เข้าข้อกฎหมาย ก็ได้นะ ที่นานาพูดของน้าต่ายฟังแล้วไม่มีอะไรไม่น่าเข้าองค์ประกอบพอฟ้องถึงแจ้งก็น่าจะไม่สั่งฟ้องค่ะ แต่ของน้าแต่ ไม่รู้ ถ้ามีคำหยาบใส่น่ะอาจจะเข้าข่ายดูหมิ่น โทษเบาอาจจะแค่ปรับ ถัดมานะครับบอกว่า แต่เอาตรงๆนะคะน้าและแม่สาน่ะน่าจะเพลาๆบ้างยังไงก็พี่น้อง ออกมาฟาดกันไปกันมาไม่น่าสนุกหรอกค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าที่แต่เดือด แล้วน่ะออกมาด่าเพราะ สาเอาเรื่องแต่และครอบครัวไปเล่าด่า ให้คนนอกวงเล็บบ101ฟัง และเอามารุมด่าแต่ตาย ตาชาญแบบหยาบๆ แต่เลยมาตอบโต้ แรงกลับ ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับลุงพลดังนี้ครับ ขัดแย้งส่วนตัว ขัดแย้งในองค์กร หนึ่งประเทศมีหน่วยงานมากมายเช่น กองทัพ กองตำรวจ กระทรวง ทบวง กรม บริษัททั้งใหญ่และเล็ก รวมถึงนายจ้าง ลูกจ้างทั่วไป คนในหน่วยงานต่างๆเหล่านี้มีระเบียบวินัยกินข้าวหม้อเดียวกันคือรับเงินเดือนจากรัฐหรือ จากเอกชน คำสั่งของหัวหน้า จึงศักดิ์สิทธิ์สามารถทำให้คนในปกครองอยู่ร่วมกันเป็นระเบียบ ไม่เช่นนั้นจะถูกลงโทษ ถ้าทะเลาะ ส่วนตัวก็มีคนในหน่วยนั้นๆประสานจนคืนดีได้ ในครอบครัว มีทะเลาะกันเป็นเรื่องปกติ เพื่อนบ้านใกล้เคียงก็ขัดแย้งกันได้ ต่างพูดคุยหรือมีคนช่วยประสานรอยร้าวให้หายไป เพราะเหล่านี้เป็นเรื่องภายใน เป็นเรื่องส่วนตัวเล็กๆซึ่งมีทุกแห่งในสังคมไทยและสังคมทั่วโลก มีรักมีทุกข์ คนเราถ้าไม่มีทิฐิมากเกิน ก็สามารถคืนดีกันได้ ผม เพิ่งจะรู้เมื่อคืนว่า มี YouTube สายนอกขัดแย้งกัน ระหว่าง พี่หลวงกับคุณธนัน ไม่ทราบว่าเกิดขึ้นเมื่อใด เมื่อคืนผม ได้เปิดดูไลฟ์สดของทั้งคู่รู้สึกว่าแรงพอๆกัน ฟังคลิปไลฟ์สดที่ทนายพูดไว้ มีข้อความที่ทำให้อีกฝ่ายขุ่นเคือง จึงทำให้ความขัดแย้งบานปลาย ถ้าคิดจะช่วยเรื่องส่วนตัวเล็กๆแค่นี้ทนายสมเกียรติควรเรียกมากินกาแฟคุยกันเงียบๆ3คน แต่เพราะระยะทางไกล ควรคุยทางโทรศัพท์ก็จบ ถ้าทนายไลฟ์สดควรพูดแค่ขอให้ดาบ กับธนันคืนดีกันนะผมขอ แต่ที่ทนายพูดมีข้อความเพิ่มเติมเกินจากนี้ ความพอใจ จึงไม่พอดีกับทั้งสองฝ่าย ต้องระลึกเสมอว่ากินข้าวคนละหม้อ FC ลุง กับคนทั่วไปที่อยู่ข้างลุงมีมากมายหลายล้านคน แปลกมากที่ทุกคนฟังลุงคนเดียวแม้กินข้าวคนละหม้อ ถือว่ามีบารมี ความรักท่วมท้นเกินกว่าแม่ทัพ ผู้บัญชาการตำรวจเสียอีก เพราะคนพวกนี้พอหลุดจากตำแหน่ง ก็เหลือคนรัก หลักร้อยคือน้อยมากแต่ลุงสามารถปกครองคนที่กินข้าวคนละหม้อ เป็นล้านคนได้ด้วยใจ แต่จะให้ลุงช่วยประสานรอยร้าวก็ไม่เหมาะ ส่วนคนพวกนั้นกินข้าวหม้อเดียวกัน ก็จริง แต่เพียงเพื่อผลประโยชน์ ผม ก็เคยอยู่ตรงนั้นจึงพอเข้าใจ ผม ให้กำลังใจยูทูบเบอร์ทุกช่องฝ่ายลุง ทั้งช่องเล็กและช่องใหญ่แต่มีบางช่องใหญ่น่ะแกล้งอ่านข้ามคอมเมนต์ของผม สวัสดีครับ สังเกตเห็นได้ชัดๆผม ก็จะไม่เปิดดูช่องนั้นอีกนานเป็นเดือน สวัสดีครับวีระหลงสมบุญ